มากันที่นักดื่มกันบ้างดีกว่า ใครที่ชอบดื่มนะคะก็คงมีหลายคนละค่ะ ค็อกเทลนะคะ แต่ค็อกเทลอันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าราคาแพงที่สุดในโลกค่ะ ค็อกเทลนะคะก็เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตสำหรับเหล่าบรรดาสาวๆที่ไม่นิยมดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือดื่มเบียร์เนื่องจากมีหลากหลายรสชาติให้เลือกดื่ม และก็มีสีสันสวยงาม ปัจจุบันค่ะมีการผลิตค็อกเทลออกมาตามความต้องการของผู้บริโภคเพื่อเป็นจุดขายของร้าน และในวันนี้นะคะ Hi So Happenings นำเอาค็อกเทลที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมาให้รับชมกันค่ะ กีสภัตตาคารอาหารอิตาเลียนแห่งใหม่ย่านเมแฟร์ใจกลางกรุงลอนดอนนะคะ เปิดตัวค็อกเทลสุดเด็ดสูตรเด็ดเลยค่ะ ชื่อว่า Kiki's นะคะ โดยผสมขึ้นเป็นพิเศษสำหรับนักร้องนักแสดงสาว Grace Jones ที่มาร่วมงาน เปิดตัวภัตตาคารมีราคาสูงถึงแก้วละ สี่แสนหกหมื่น บาทค่ะ โดยเลือกใช้ส่วนผสมราคาแพงเลยนะคะ อย่างแชมเปญลุยส์โฮเดอร์คริสตัลบรูทหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และอาร์มายักปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นบรันดีชนิดหนึ่งที่หายากมากค่ะ ตลอดจนแผ่นทองคำนี่แหละค่ะ ชนิดทานได้แองโกสตูราบิทเทอร์และน้ำตาลค่ะ ด้วยความที่ค็อกเทลกีกี้นะคะเป็นเครื่องดื่มสุด Exclusive จึงไม่ปรากฏอยู่บนเมนูเครื่องดื่มของทางร้านนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากลิ้มลองทางร้านก็พร้อมทำเสิร์ฟให้ โดยลูกค้านะคะจะต้องชำระเงินล่วงหน้านะคะ ถึงแม้ว่านะคะค็อกเทลกีกี้นะคะจะยังไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจาก Guinness World Records ว่าเป็นค็อกเทลแพงที่สุดในโลก ไม่นับรวมค็อกเทลที่มาพร้อมเพชรนะคะ แต่ก็มีราคาขายแพงกว่าค็อกเทลวินสตันของร้าน Club ยี่สิบสาม ในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเจ้าของสถิติโลกในปัจจุบันที่มีราคาแก้วละ สี่แสนสามหมื่น บาทค่ะ ค่ะก็พวกนี้นะคะก็เรียกว่าแพงเพราะว่าส่วนประกอบก็คือทองหรือเพชรนั่นแหละค่ะที่ทำให้แพงเป็นแพรก็เลือกเป็นเพชรละกันเพราะทองมันมันละลายได้อะค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ Hi So Happenings นะคะและชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณ Just p a l ค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เน้นอะไรนะเมื่อกี้ทองเพชร
ใช่
เอาเหล้าเนี่ยแหละพอละ
<laughs> ไม่ต้องมีทองมีเพชรเมาได้เหมือนกันใช่ไหม
เออเบียร์สักแก้วก็ happy แล้วฮะ
แหม <laughs> ขาดไม่ได้จริงๆอ่ะช่วงหน้า
เออ True Visions อัปเดต
<laughs>